สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้ายนะครับผม ก็มานอนอยู่ทุ่งนานะครับ ก็ มาอัปเดตนิดนึงนะครับ เรื่องอะไหล่รถนะครับ ของตัวปี สิบสอง นะครับ ของตัวปี สิบสอง เกียร์ออโต้นะครับผม ตอนนี้ทางเซียงกง อ่า ได้ แจ้งราคาอะไหล่มาเกี่ยวกับราคาเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้เกียร์ออโต้รุ่นปี สิบสอง นะครับ ขยับมาตอนนี้นะครับผม ราคาหน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับ ราคาอะไหล่ตอนนี้นะครับ ต่อลูกนะครับผม ตอนนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ต่อลูกนะครับ ก็ถ้าขายกันทั่วไปก็อยู่อยู่ประมาณลูกละหมื่นนะครับผม ราคาตอนนี้ราคาเกียร์ออโต้ปี สิบสอง นี้ราคา จะเท่ากับเกียร์ ซี วี ที ตัวปี สิบสี่ แล้วนะครับผม ถ้าพี่น้อง จะใช้ผมก็ว่า ถ้าเกียร์ออโต้ลูกลูกลูก เจ็ดพันห้าร้อย ถึงหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนี่ผมก็ว่า ถ้าซื้อ อ่าปี สิบสอง ก็สามารถ ซื้อปี สิบสี่ ได้นะครับผมนะราคาอะไหล่ของเกียร์ ราคาหน้าร้าน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับ เกียร์ออโต้ปี สิบสอง นะครับ แล้วก็ราคาซ่อมบำรุงของเกียร์ออโต้ปี สิบสี่ ก็ราคาไม่ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเหมือนกันนะครับ เทียบแล้วถ้ามีตังค์นะครับ ก็ซื้อเล่นเล่นของตัวปี สิบสี่ ไปเลย นะครับ เป็นรุ่น body ใหญ่นะครับ ผมว่าปี สิบสี่ นี้น่าใช้กว่าปี สิบสอง นะครับ เพราะว่า อ่า body ใหญ่แล้วก็การสมรรถภาพในการขับขี่นะครับ ดีมากนะครับ ดีมาก สั่ง อ่าเร็วทันใจ ปัญหามันไม่มีอะไรมากนะครับ ปี สิบสี่ มีแค่เกียร์ ถ้าเราอ่า remap เกียร์ใหม่ก็จบนะครับผมไม่ต้องจุกจิกอะไร ปี สิบสี่ โอเคกว่านะครับณในมุมมองผมตอนนี้นะที่ผมขายมาสิบกว่าคันผมก็ว่าปี สิบสี่ โอเคกว่าปี สิบสอง นะครับผมมันมันยังใหม่เลยฮะเราสามารถแปลงโฉมเป็นปี สิบเจ็ด ได้ ถ้าท่าน ที่คิดจะซื้อนะครับ ผมแนะนำนะครับ อ่าเล่น ตัวปี สิบสี่ เลยนะครับ สองแสนกว่าบาทนะครับ ซื้อทีเดียวจบ สมมติว่าเราซื้อปี สิบสอง สมมติว่าเราซื้อปี สิบสอง ผมว่ามันก็ เช็คเช็คบำรุง ก็ตกไปก็อ่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ ทำนั่นทำนี่มาก็ ตกไปเกือบเกือบสองแสนอยู่ดีนะครับสำหรับปี สิบสอง โอ้วันนี้ดูหน้าแก่ไป <laughs> นะครับอ่ะพี่น้องนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบเกี่ยวกับรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ พี่น้อง อันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบสำหรับเกียร์นะครับผมเกียร์ออโต้ตัวนี้ของตัว สิบสอง ก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย ไม่รวมใส่ไม่รวมไปเอานะครับ ถ้าเทียบกับตัวปี สิบสี่ แล้วสูสีกันเลยนะครับ สูสีกันเลยนะฮะตอนนี้ในการซ่อมบำรุง นะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีตังก็เล่นปี สิบสี่ ไปเลยนะครับ ประหยัดเป็นแสนแสน ประหยัดกว่ารถบ้านเป็นแสนแสนเลยนะครับ ผม ไม่ได้โจมตีรถบ้านนะฮะท่านที่ชื่นชอบรถบ้านท่านก็ซื้อได้นะครับ เราก็อันนี้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบเฉยๆนะฮะรถก็ดีทุกยี่ห้อแหละครับ พี่น้อง หันไปใส่หันไปขวากระเถาคักเลยพี่นี่ อ่ะพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็โทรมานะครับผมสำหรับท่านที่อยากได้รถปีสิบสี่ปีสิบสองผมก็พอหาให้ได้ปีสิบสองปีปีหน้านี้เขาว่าเยอะนะครับปีหน้านี่เยอะมากปีสิบสี่ปีสิบสองนะเยอะ มันมันต่ออายุมาแล้วสามปีนะฮะปีสิบสองปีหน้านี้เยอะแน่นอนปีสิบสองนะครับ ปีสิบสี่ก็ประมาณอีกสักสามสี่ปีเพราะว่ามันต่ออายุได้เหมือนกัน เข้าใจไหมพี่น้องปีสิบสองนี่ปีหน้าจะเยอะนะครับปีนี้ก็ไม่ค่อยมีมันจะหมดปีหน้าปีสิบสอง หมดอายุปีหน้าปีสิบสี่ก็อีกประมาณสามปีนะครับ แต่ที่ผมตอนนี้มีสองคันนะครับอ่าปีสิบสี่นะครับสวยๆเลยครับบางเดิม ไม่มีชนเลยนะครับเดิมๆสองคันพี่น้องท่านใดชื่นชอบก็โทรมาหาผมนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตาม ดูคลิปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบอกไว้ว่าตอนนี้เกียร์สิบสองอ่าเกียร์ออโต้ ที่เป็นลูกๆนำเข้าจากญี่ปุ่นตอนนี้ขยับราคาขึ้นมาลูกละ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วนะครับผมไม่รวมค่าติดตั้งไม่รวมค่าไปเอานะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ